อ่า ผู้อยู่ตารางกับผู้อยู่เทิงห่านซ้ำกันเอาโลดบัน <laughs> โอ้ย แน่มันปิ่นน้ำบักห้าหัวหน้านั่นละสวยเอากาแฟ กูก็ได้ที่ได้กาแฟเขาได้เงินเขาได้กาแฟเดี๋ยวบัดนี้ เอา เท่านี้ <laughs> เท่าปุ่น มาบอกเขาสมานเด้อ มาบอกลูกชายข่อยเด้อ นี่เนี่ยเท่าพี่ปอบ สีจับกันก็บ่ จ้างจักบาทโอ้ย เท่ามาขา ขอบคุณค่ะจะมาฟังลำปิ่นแต่ละบานี้เชียว จ้า แมน ฟังลำก่อนจักหน่อยก็เนาะอีแม่เนาะ ข่อยว่าแม่นเกิดข่อยไปใส่ฉันดิ เออเออ วังเว้นนั่นข่อยเห็นผู้บ่าวข่อยนั่งนู้นนั่นเด็ดเถ่าสานันไปใส่แล้วบัดนี้ <laughs> ที่แรกข่อยก็ว่าจะเอากัน กับเถ่าปุ้นนั่นละบัดนี้ข่อยแล้วมาเห็นเถ่าสานันข่อยไปเข้าห้องน้ำข่อยก็ได้ไปมักเถ่าสานันทัดเด็ก อะ อย่าเฝ้านอนเด้อเถ่าเด้อ เป็นกำลังใจให้กันสักกันใช้เราเสียงตัวมือกังบาทเท่านั้นนั่นใช่ ขอบคุณค่ะ ว่าไม่นอนเราฉันดอกว่า แล้วมาบ้านนี้เนาะคุณแม่ ฟังบทก่อนบอนหนักหนา สอส่งเสริมน้ำที่มา คือกินเนื้อก้อยขันซอยแสง โอ้ยน้อแม่พวกพ่อลูกแม่ป่ายะหันหน้าบ่ไว้นี้ แล้วหมอลำมูคณะนี้ผมสิเหลือหีเข้าของเก่าประเพณี อย่าเฝ้าหนีเมื่อนอน ก่อนละสิลำดอกลงหาน แล้วเอาผลงานนั้นนำเรื่องเพียงสมองของคนแต่ง มาแสดงอยู่หันให้ชาวบ้านได้นั่งฟัง แล้วตั้งแต่เข้าคนกี่มีคนนั่งฟังลำกัน ฟังไปนำบทก่อนบอลาแสดงอยู่ใน เออ เมียนแล้วบัดนี้นี่โอ้ยจะมาฟังลำปิ่นเถอะ โอ้ยขอบเอา
ลำล
กูก็ บ่เขาขี่ที่มักมวน หนีนะ ไปหานางติ่งหำอยู่ใส่กะหีไปรถถอด ไปยืมก็ได้ตัว เว่าไปแน่ความดันข่อยกระชามร้อยคนเด็ดเถา เบาหวานชี ช่างหัวมันถอเป็นบุญวัฒนาฉันเด้ ได้มาล่ำว้าย เป็นบุญตัวครอบครัวจีเทพนี่ฉันไม่มีบุญแค่ฝนตกพระพิรุณกับบ่ตกมือนี่ <laughs> แล้วอีกกันเนื้อ ตั้งแต่เข้าก่อนกี่มีคนนั่งฟังลำกันฟังไปน้ำบทก่อนปอลาแสดงอยู่ใน เรื่อง แล้วพวกเบาเสียงเบาทิศใส่เดี๋ยวผู้เบาวัน มีตั้งแต่รุ่นพี่สนันผุนบอกกับรุ่นเถาปุ้นผุนบอก <laughs> พวกเบาเสียงเบาทิศ ผิดกับเฮาเดียวนี่ประเพณีสมัยเก่า มาฟังลำจังสิบ่มี เราสิลองของ แล้วพวกผู้สาวผู้เบาพักกันนางน้อข้อหม้อบ่อยากยางน้อไปใส่ เมียนางเอ๋ยขั้นพ่อใจกระตบมือเอาตบมือสุดๆขอบคุณค่ะ แล้วขั้นพ่อใจกระโตว่าท่านดังปันไหนดิเอาอีกดังๆชอกก่อน ดังอีกหน่อยได้ไหม ว่านเดียว <laughs>
ถ้าแม่นเบาหวานขึ้นดอกว่าเท่า
แล้วนอคุณแม่ขั้นพ่อใจกระตบมือบ่ลูกเฮือเด้อ เต้น เดี๋ยวนี้เห็นมาแล้วเป็นคือแนวพวกฝรั่ง มาฟังลำนำแต่เรามาฟังลำนำแต่เราขั้นเมาแล้วบ่อยู่เฉย แล้วหมอลำโศกกะบ่ได้บอกให้เศร้าลูกเตยเลยไปใส่เดินก่อนเฉลิมพลสาธิตทั้งสมกีเตือนเพนบ่กี่เถนหอดของ เขา ละสอส่งเสริมน้ำมาเบาพ่อได้เป็นกระจกเงา สาธาเจ้าผู้เมือง ผู้ค่อยเสียอยู่โลหานคือไทยบ้านที่พานามา แล้วสำหรับบ้านของเฮา คงบ่เป็นดอกจ้าเพราะว่าเพื่อนศึกษาสูงพวกพ่อลูกเอาอาตั้งท่ารอ จะฟัง เรื่อง หลานขอลงไม่เพียงนี้บทผ้าที่ออกฉากใหม่ ฝากในเด้อแม่ใหญ่ ฝากในเด้อพ่อใหญ่ฝากในเด้อเท่าเด้อ สอส่งเสริม เด้อพี่น้อง ยามฟังแล้ว ให้สั่งจองใส่ห้องห้อง น้อ สอนแค้นมวนมวนหมอแค้น น้อย สวดสวด โอ้ยขอบคุณค่ะ แม่ยังเถ่าชอบเฮ็ดปิดแต่เมื่อยจะว่าเถ่าแท้ ว้ายเป็นยังจังกี่กินบ่ได้แม่บ่พากินมาที่กินเป็นบ่ลูกแม่นบ่เออ โอ้ยพอชามาหยาเถอะ ขอบคุณค่ะ ไปเอาไม้ก่อนเอ้ย เถ่ามาแล้วเถ่าหน้าเถ่าหลังบ่ท่านแล้วอยู่ดีแม่ เอาบักมอแค่น้อยกินช่อยเนี่ยเดี๋ยวอีแม่แล้วสิเอาตีบมาให้ เออมันค่าอมอยู่ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวสิกิน ชมมูน้ำในเรื่องข่อยชื่อว่าเฉาบัวสีตัว ปัจฉิวานางเอกบอกชามาล่ำมวนเถอะปัจฉิวา บ่แม่นดอกอีแม่ โอ้ยเว้าบ่แม่นนางเอกฉันดอกว่า มีลูกชายบักเจียงบุญมีแต่งงานไปแล้วได้ลูกไผ่แล้วเด้ มันเป็นเชียวกันกับข่อยตัวอีพิมพ์ อีพิมพ์บ้านแพงจะคืออีพิมพ์บ้านข่อยบ่ ฮะ ห้วย เสียส่งเขียวๆก็ซื้ออีพิมพ์ผ้าฉันบอก พิมพ์ซื่อๆเด้ออย่าเอาผ้าใช้น้ำโกน คันว่าอีพิมพ์ผ้านี่เดียวนี่นะที่ข่อยกะว่าถืออกถือใจอยู่ดอกเมีย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็โอ๊ยข่อยขิวว่าแม่นปลาทูพุ่นเด้ แต่ว่าพุ่นละวะพิมพ์พิมพ์ทั้งไก่ไก่พุ่นดอกพิมพ์ทั้งกาฬสินธุ์พุ่นดอกว่า โอ้ยเดือนหกฝนตกลูกข่อยกะบ่ตื่นบ้านบ่ตื่นเมืองเพิ่นได้บัด โอ้ชะมายางกวนหน้าด่างดีแท้สิไปใส่ฉันเด้ จะเฝ้าไปเหี่ยวเด้อ เจียงเอ้ย ได้ลูกได้หลานแล้วล่ะแม่
จมไปอย่างน้อแต่เสาแต่เท่าวันนี้แม่
นี่ ขันว่านี่โอ้
แม่ โอ้ยจักมันจมอย่างแต่เสาแต่เสี้ยวเนาะเจ้ากระไดแม่เนาะ
นี่
เป็นหยังก่อ
เออบ่เป็นหยังดอก
ฮะ เป็นอย่างคือจมแต่เสาแต่เสี้ยวแต่
บ่ได้โจมกูมาบ้านพ่อมึงกูก็ตื่นเต้นขั้นยางตายกูก็ออก
นั่นกันเว้านะ
<laughs> ความดันเออเออ
แม่แม่
หยัง
ตาตกมาปีนี้เจ้าคือเป็นจังสี่แม่
มันเป็นหยังน้ำน้ำน้ำแตกน้ำเตียนน้ำกูไหลเมื่อนี่ล่ะกูสิมาเป็นบ้านแพงนี่ล่ะแม่นบ่เจ้าว่าเฒ่าว่าค่อยมาหาผู้เบาเออ
โอ้ย เมาหยังกระยานลูกหลานเจ้าอยากอายเพิ่นเนี่ย
เอาไอ้ให้หยัง
เบาหวานสี่ร้อยผุนขึ้นมาหาเอิญผู้นั้นผู้นี้ผู้เบาผู้นั้นผู้นี้โอ๊ย
อุ้ยอ่ะว่าเรื่องเบาหวานดอกมันเป็นโรคยึดนั่งอยู่นี่แม่ว่ามันเป็นหมดผุนนี่นะ
อยากอายต่างเนี่ยแม่ แม่นอยู่ดีแม่
หำเออ
แม่
หำ
ตื่นตื่นขึ้นมาน่ะนะ
เอา แม่หยัง
เมื่อนี้ฝนตกฝนลงเสียงมาสิออกไปทงไปทาปั่นข้าวต้มกันแท้สันเด
เออก็ว่าตัว
แต่ว่าเห็นพิมพ์บ่
โอ้ย กูว่าชีว่าอยู่ผัดชีว่ากูเท่าแล้วหัวสองสีแล้วว่าพื้นลูกไผ่ผัดชีว่า
เอา
เสียงเอ้ยแต่กี้ก็หากว่าพ่อไข่อยู่ดอกก็เป็นเชี่ยวแม่นี่ล่ะก็จะให้เอาได้ล้านมาสองคนน่ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นจังนึงนี่ บ่เห็นมันก็สิอยู่เลาะนี่ล่ะ
เอาจากเสียได้แม่เนอะ
เออ
เสี่ยงสิออกไปตรงไปทาป่านคันต้มคันแท้หาหม่องตกกาตกมุง
เออ
ทาพิมพ์ผ้ามานั่นบอกพิมพ์ไปส่งผมหน่อยได้แม่เด้อ
เออ
ส่งเข่าส่งน้ำอย่าสวยได้แม่เด้อ
เออ
อย่าลืมได้แม่นะ
เอ
เสี่ยงไปนะ
อ เออแม่สิแต่งมันไปดอกกันห้าเห็นกันเนี่ย
อย่าลืมเรา
จ้า
อันเบิ้งเจ้าของเนี่ยล่ะ
เป็นหยัง
มามันบักฮงสุกผดเห็นบ่
โอ้ย
<laughs> โอ้ จะเอิ้นหาผู้เบาผู้แพ้ว
ตั้งเบาเนาะ เอา
คือไหล
ไปหยัง
ลูกเต้าเขาอยากอาย
อายให้น้องได้มากกะย้อนเถาปุ่นตัวกะย้อนเถาบัวสีตัว
ไปกันนะแม่เด้ออย่าลืมบอกพี่ไปส่งเขาได้แม่เด้อ
เออ เออ
ก่อน
กูคล้องคุ้มสาวย้อนเดี๋ยวนี้กะย้อนพ่อใหญ่ปุ่นตัว เป็นหยังกูสิบ่มาเนาะแม่นบ่
เอ้ย ยังก็มาสร้างไปอยากอายบ้านเพิ่นกักเตือนเนาะ
อายเฮ็ดหยังเนาะโอ้ยสวดสวดจากบาทแม่เฒ่า
มัน ดอก
อยากเห็นหน้านี่ พอบักฉมานอยู่ทั้งไหนเนาะ แต่ว่ามาหลับตอนเนี่ยฉันได้คือจังให้แต่ลูกแต่เต้ามากับลูกเขยฉันได้เท่าเออ
แม่ อันเบ้าถ้าได้แห่งเป็นไปหลายเนาะแม่เจ้าเนาะ
เออกูเศร้าแล้วล่ะฉัน
เออย่านลูกเต่าอยากอายนะ
สิหาเอาพ่อให้กระชามายากเถลูกข่อยจิบ่ได้จังโอ้ยอันหากีชินมันนี่กะจักหูเรื่องน้ำเขาบ่ดอกเท่เงื่อนไผละบาดเนี่ย เออพี่เมย ไม่หยังดอก
เอิ้นนี่ยังกระดอกกระเดียดอกแห้งฟ้าแห้งฟังไม่ยากกระได
เนาะ
ตาใจดีบ่น้อมือนี่น้อ
ข่อยบ่บ่จองหาไผดอกข่อยอยากเห็นพ่อบักฉมานฉันนี่
ว่าสิไปยืมเงิน สิยืมเงินอยู่จักหาพันสิได้บ่น้อ
เอ้
คันยืมแม่ยาบ่ได้สิไปยืมพ่อใหญ่เคนกับพ่อใหญ่แสงซะดอก
ย ฮะ
พ่อใหญ่เคนเจ้าท่าก็อยู่หันเด้อ
เสียงไผแล้วบัด
เดี๋ยวข่อยสิไปเตะข่อยเบิ่งหน้าข่อยมันงามบ่
เอา
เบิ่งหน้าเบิ่งตาข่อยก่อน เอาเครื่องสำอางข่อย
โอน โอนบอย โพดโพดแท้
อุ้ย <laughs> คิดว่าตัวเองเป็นตัวตลกเพราะว่ามองกระจกอาฮะเป็นคนสวย สวยเดี๋ยวก็น่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน
โอ้ย หากี้เชียงเอาแง่งลงไปแง่งลงไป แง่งแต่แต่หน้าเทิงหน้าไตมึงก็แง่งแน่แน่แน่ บ่หูจักเพิ่นเว้าซ้อนเว้าใส่เนาะมึงเนี่ยเนาะพิมพ์เนาะ
บอกคอยแย่งหน้าไทยของเขาสิแย่งแม่นบอกพญายเคน
เอา
แม่นว่าดมตัวว่าหมอ
ก่อน
แม่นว่าหมอสุก แต่หมอต่อยเราก็บอกคอยแย่งออกไปโลดเดือนพัน
เอ็ม มึงอย่าไปเว้าน้ำเท่าสุกเท่าดมเท่าหอมเถาะ
แม่ย่า
เว้ากันอยู่เดียวนี่ตั้งแต่สี่โมงแรงตั้งแต่มาหอดจนว่าเท่าเดียวนี่ เออเมื่อนี่ผัวมึงไปให้ไปหน้าเดือนหกเดือนเจ็ดแล้วเห็นว่าเพิ่นเอาข้าเอามุงเพิ่นว่านเข่าว่านน้ำแล้ว ผัวมึงไปหน้าหน้าที่มึงเป็นลูกเป็นเมียมึงต้องไปส่งเขา
แม่ย่า
ไม่ยอง
อันเว้าจังสี่กับเว้าความเก่าความหลังเว้าความดีซะเฮากับแม่นหมู่เดียวกัน
เออ
มื้อนี้พิมพ์ผ้าว่าจังสี่ดิเห็นแม่ย่าใจดี
เออ
อันแต่งตัวจังสี่ขึ้นว่าสิให้ไปธุระจักมือเนี่ยขอยืมเงินจักห้าพันได้ไหมย่า ยืม
เดี๋ยวมาตาใส่พ่อหาพันหกมึงเกี่ยวเงินไปอย่างมึงสิไปธุระอีหยังพิมพ์
แม่ย่า
เออ
ตั้งมาอยู่นี่บ่เคยได้ไปยามอ้ายยามซ่าอยู่บ้านเก่าจักเทื่อ
เออ
ก็ขอ อนุญาตบาทคำเถอะห้าพันก็เอาดอกถ้าบ่ได้ห้าพันจักสามพันก็เอาดอกแม่ย่า
พิมพ์ สามพันสี่พันห้าพันกูกับบอกว่าแต่ว่ามือนี้มึงไปหน้าไปส่งเข่าผัวมึง
เอา
ผัวมึงไปหน้านาที่ลูกหน้าที่เมียมึงเห็นบ่พี่น้องบ้านเพ่งเพิ่นมึงเห็นบ่ฮะ
เห็น
เบิ้งเข่าเพิ่นนี้ออกงามว่ามึงมาผัวเพิ่นไปหน้าเพิ่นก็ไปส่งเขามึงมีหน้าที่ไปส่งเขา
เอาอันลูกเจ้าแม่แม่ยาลูกเจ้าคันว่าดีๆกันซ้ำนี่สิไปธุระยืมเงินซ้ำนี่เจ้าจะสะโพกจะสะโพกคักไหลคอยไปธุระคอยมีธุระคอยจังสิยืมเจ้าขอว่าไม่ยืมซื้อยืมแล้วขอยก็จะส่งเงินเจ้าคือเก่าคอยยืมหาพันคอยส่งหาพันคือเก่าขอยไม่ได้ยืมหาพันหลดส่งสี่พันเจ้าจักว่าเขาไปยืมยืมเจ้าเข้าใจว่ายืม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  ไปคำว่ายืม
โอ้ย
ยืมแม่บ่ได้ขอแม่สุกคอยยืมเล่าแม่หรือเจ้าก็ไปยืมพ่อใหญ่แค้นกับพ่อใหญ่แสงบอกดมให้เขายืมตัวแน่ดม
เออ พ่น
มาโพดคักโพดแน่แท้
ไปยืมมายังน้องเท่าดม
เอา
กูเห็นนุ่งผ้าสลุงนุ่งผ้าคนหนูตั้งแต่หมอยสิยังบ่เท่าดมหันมึงว่าไป
โอ้ย
ใช้ดอกหันหม <laughs> ไป
ดมเอา
ไปหน้าไปส่งเข่าผัวมึง
แม่ เอาลูกเจ้าแม่
จะบอกโดนเมื่อนี่กูอารมณ์ดีลูกกูก็ตามสร้างผัวมึงอารมณ์กูดีคือกันกับหน้าตากูเนี่ยนะพุ่นพุ่นมึงมาผู้เบาเกาไผ่นั่นของกูหรือของมึงนั่นเทคแค่ดีคืออย่างนี้นี่นี่
แสง
ฮะ
ไม่เอื้อยยืมยักหาพันได้ไหม
ฮะ
ยืมแม่ย่าบ่ได้ไหมข้าสันไปบอกอีพ่อปุ่น
ฮะ ฮะ
ยืมจักสองพันก็ได้คนที่ไปธุระแม่ เจ้าเสียข่อยไล่ไปนะว่าว่าหน่อยคัน
นั่น
มันหน่อยเอาพื้นนึงบ่แสง เอามือนึง
พี่ไม่พิมพ์
เออ เป็นอย่างน้อ
ไป แล้วเพิ่นมาคนเรานี่มีทั้งดีมีทั้งซัวมีพองหัวมีพองไห้ทั้งเจ็บไข้ดอกป่วยตาย
เว้าไปเว้าไป
อารมณ์กูดีได้เมื่อนี้
เออดีก็ยืม
แล้วเพิ่นมามีผู้ดีแล้วก็มีขี้ไล่หลายอย่างนอปลาปน
เอาแล้วได้บัดนี้เอา
เพิ่นมามีคนโกงคนโคตรขันโคตรหลายคนเฮานี่
มันสิมาอยากหยังกับคอย
ยากตัว กูได้ยินเพื่อนต่อยกูว่าฉันเด็กกูก็เลยเว่าให้เพื่อนฟัง
ว่าหยังต่อต่อยว่าหยังต่อต่อยว่าหยัง
เพื่อนมามีคนดีแล้วก็มีคนบ้าจะเกิดมาจังใดแน่
เอาคันสันเพิ่นบ่เว้า
ลูกรอยพอพันแม่แห่ออกเป็นล้านล้านไว้เต็มบ้านดอกอางาเมือง
อันนั้นก็บ่ ว่าคน
แล้วเพิ่นว่ามีหลายคนก็มากเรื่องเครื่องคุณละสารพัดแต่พัดใดนี้มามันค้างข้าว่าจบสิ้น
นั่นละเซียวต่อยข่อยกับเอื้อยนั่งอยู่ทางพุ่นน่ะ
เอาเชี่ยวกูว่าแม่นบอกโอ้กินน้ำกันเนาะ
กะพ่นพ่นเซียวสุกข่อยก็นั่งมวยคุ้ยอยู่พ่นอ่อนซ่อนพ่น
แม่นอยู่ติเพื่อนสุก
คักตัว
แล้วยังกันเนื้อจักสิพากันนินขันดันตายน้ำอย่างแน่ เสียวสุกเอ้ยผลสุดท้ายก็ต้องแย่หาน้ำแก่บวาดไว้
สิไปแก้สิไปย่างอย่างนั้นเพิ่นกระดอกกระเดียแท้
ตายเอาไปน้ำได้ก็ใครแน่นอสินทรัพย์
เออ
บ่เคยเห็นผู้ใดกลับมาหอบเอาไปนาน ใด
อ๋อมันแม่นจังสันบ่แม่ยาเป็นจังสันบ่
เห็นแต่นั้นในไฟใหม่บ่หันใจบาดไฟกี
เป็นจังสัน
มีดสิลีหอดบ่ห้องกองฟื้นใหม่ดอกไงพง
โอ้กะยาสะบัด
แม่ยัง
โพดว่าโพดอะไร
เออ พี่เมย
เป็นหยัง
บ่จะลงบ่คงมันคนคือกันบ่แตกต่างรูปรสเสียงเพียงกินล่างขันเทมางบ่แกนสาร
เป็นจังสันวะแม่
ทุกทุกคนมีหมอดมวยถึงเข้าไว้น้ำจุบจบทุกทุกคนละต้องเห็นพบบ่อาจหนี ไปน้ำ ใด แล้วบัดย้ำเก็บบัดย้ำไข่อาศัยกันมันจังแมน
เออ
ราษฎรกระเพิงนาย
เป็นจังสันบ่
นายกระเพิงเพียนน้องคือจังหมอหลงหมอล่ำนี่ล่ะกระเพิงเจ้าภาพดิ
จังสันบ่หมอโอ้โอ้โอ้แม่ยา
เออ ไม่งั้น
ขอโทษ
ราษฎรกระเพิงนายนายกระเพิงพี่น้องอย่ามองอาคามเป็นมิตรกัน อย่ามั่วแยกแบ่งชั้นปั่นกลุ่มบ่เหมาะสมไปหาเชียวเฮาให้เชียวเฮาเอาหน้าเฮางามๆจักบาทเป็นเชียวต่อย
โอ้เจียวต่อยบ่ เจียวต่อยกับเอ้ยเอาจังสันล่ะลี่เบิ่งอยู่ข้างนี่ก็จะตาลิวแล้วหมอเด้ออายุมันขวัญยืน
ต่อยให้ต่อย
อ่า
อย่าเมื่อแยกแบ่งชั้นปั่นกลุ่มบ่เหมาะสม
บ่ได้แยกได้หมอต่อย
พัฒนาสังคมเป็นมิตรกันก็ยัง ได้
จังสั้นที่
ตัดสินใจหันหน้าเข้าปรึกษากันมันจังแมน
เออเอาจังสั้น
พิมพ์เอ่ยพิมพ์
ว่าจังใดแม่ย่าเอ๋
จับมือกันให้แน่นแน่นแน่น แน่นโอ้ยเครื่องแขน อย่าให้มีกันเคียงแขน อย่าให้มีละน้อแฟนฟัง น้อ เด้อ โอ้ยละนา ละนา
อ้าวตกลงมือนี่แม่ย่าบ่ให้
ไป
รอบแรงกันจังให้กันบ่ว่ากันสิพาไปกับไปน้ำกันมื้อนี้ใจดีเด้อขอบคุณแม่ย่าเด้อเอา
ไป เอา อ่ะ
เพิ่นยิ้มคนก็สิยิ้มใส่เพิ่นละย่า
เอามามาผู้บ่าวเฮาผู้ใดสิมาหน้าเวที
อยู่ใส่ นี่ว่ามา
อาลูกกันเด้อ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสตอฟักใหญ่ แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา ลม วอยวอย ใจล่องลอยว่าเวกินฮอดบ้านเฮาแท้เด กินเดกินฮอดผู้บ่าว จากการวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบนสูง มองเก่า บ่อนสองเฮานัดกันมันมา อามืออายสั่ง ยังดังกองอยู่วอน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 หัวใจยังหาวอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนนาย บอกเคยลืมมากนาทีหนึ่ง ถึงกินสตอฟักใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อได้ ก็คิดใจมากละดินบ้านเฮา คนโอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายบอกให้รอคงบ่ถึงตายสิไว้ไว้อย่างนี้ผู้บ่าวอดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสิมาจังพอกันนะน้อง น้องที่ตาวขึ้นถิ่นกระถิน แม่นกูว่าเธอดนตรีเขาบ่ล่ะ
แม่นบอก
ขอบคุณแดนเซอร์เด้อ แดนเซอร์กับหมอลำอายุสีทอกันนี่เด้อ จับผู้บ่าวจักบาทเนี่ยนะก่อนพี่ โอ้ยอยากบ่ายงา ความเธออายสั่ง ยังดังกองอยู่วอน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 หัวใจยังห่วงหาวอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนนาย บอกเคยลืมมากกระทิน กินสตอฟังใจ ยามกินมากสตอเถื่อได้ ก็คิดใส่มากกระทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหน้าหูเบา ง่ายบอกให้รอคงบ่ถึงตาย สิไว้ไว้อย่างนี้ผู้บ่าวอดใจรออีกสักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสีมาจังบอกกันน้อง น้องที่ตาวขึ้นถิ่นกระทิน